ประเทศไทยมาถึงจุดนี้แล้วนะคุณแมวสาว
จุดไหนคะ
ไม่โวยไม่ได้หรอก
ไม่ด่าก็ไม่แก้
ไม่ด่าก็ไม่แก้
โอ้โห ในโซเชียลสนั่นหวั่นไหวกับคำนี้มากนะคะ หลายคนบอกว่าขออนุญาตบอกว่ากดไลค์ให้เลยนะ เพราะมันโดนแล้วมันใช่จริง
เมืองไทยมาถึงจุดนี้ได้ไงอ่ะ
ๆ ถึงแล้วค่ะ
ไม่โวยก็ไม่ได้ ไม่ด่าก็ไม่แก้
ใช่ค่ะ
วิ่งไล่ตามปัญหาตลอด
ค่ะ
เออ เออสุดยอด
อืมอย่างนี้ก็มีด้วย อ่ะ มาดูกันไม่โวยไม่ได้คืออะไรดีกว่า
ตกลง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 ที่ที่ที่อยู่ๆกันน่ะ อยู่แบบบริหารจัดการด้วยหรือเปล่า อ่ะโอเค
มาเริ่ม
ไปกันที่ไปกันที่อดีตนางเอกปัจจุบันเป็นแม่พระเอก
แต่ยังสาวยังสวยนะ
หมูพิมพกาสิงห์สมบูรณ์เธอแรงเธอฟาดแรงแม่ฟาดแรงจริงๆ
แม่ฟักแรงลูกก็ไม่เบาค่ะ น้องนายณภัทรค่ะ
โอเค
อืม
ไปกันที่ ไอ จี ของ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 แม่หมูพิมพกาสิงห์สมบูรณ์นะนะ
ใช่แล้วโพสต์รูป
เธอโพสต์ในไอ จี เธอ เป็นรูป สถานีกลางบางซื่อโอ้โห
ใช่ค่ะ
เป็นรูปสถานีกลางบางซื่อ
เป็นรูปคนเข้าแถว โอ้โห นับร้อยต่อแถวกันค่ะ
พร้อมกับเธอบรรยายใต้ภาพว่า
ชายชาติทหาร ตำรวจของประชาชนหายไปไหนกันหมด ควรออกมาช่วยงานจัดระเบียบได้ไหม เป็นแบบนี้จะตายกันหมด ทำไมพวกท่านเห็นภาพเหล่านี้แล้วยังนิ่งดูดาย แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามอีกเยอะมาก แล้วก็ทำไมต่อด้วยเครื่องหมายคำถามค่ะ
เราทราบมานะฮะที่สายกลางบางซื่อเขาจัดเป็นจุดฉีดวัคซีนนะ
ใช่ค่ะ
มีคนแห่แหนไปฉีดวัคซีนที่นั่นเยอะ
ใช่แล้ว
เพราะจุดไหนไม่มีที่นี่มี จุดไหนวัคซีนช็อตที่นี่ไม่เคยช็อต
ค่ะ
ผมก็มีคำถามนะทำไมสายกลางบางซื่อไม่เคยช็อตวัคซีนจุดอื่นมันช็อตกันสั่นหวั่นไหวเทคิวกันตลอด ก็แปลกใจ
อืม
ก็แปลกใจแต่ช่างมันเถอะ
ค่ะ
มีให้ฉีดก็ฉีด
อืม
เขาบอกให้ฉีดก็ฉีด
ค่ะ
คนแห่ไปฉีดที่สายกลางบางซื่อแล้วดูสภาพของการเข้าคิวเพื่อจะรอรับการฉีดสักนิดสิครับ
ระยะห่างทางสังคมอยู่ไหน เกิดอะไรขึ้น
แม่หมูไปเห็นเข้าทนไม่ไหวถ่ายภาพมาประจานพร้อมกับโพสต์ด้วยข้อความดังว่า
ค่ะ
นาทีนาทีต่อมา นาทีต่อมาในคอมเมนต์สนุก คอมเมนต์สนุกมาก
โอ้โห
อย่างเช่นข้อความที่หนึ่งนะ
เขาบอกใช่ครับ เวลาประชาชนเดือดร้อนหายหัวกันหมด ไม่เห็นแม้แต่คนเดียว
จากนั้นคุณใบเฟิร์นคุณใบเฟิร์นก็ถามแม่หมูว่าเอ๊ะไอ้ภาพ
ที่ไหนคะ
ภาพที่ที่ที่เอามาโพสต์น่ะที่ไหนคะแม่หมูก็ตอบว่า
สถานี สถานีฉีดวัคซีนบางซื่อกลาง ก็คือสถานีกลางบางซื่อที่ฉีดวัคซีนนั่นแหละ และยังมีอีกหลายที่ทุกคนแย่งคิว
ชีวิต
เออชีวิต
แย่งคิวชีวิต
เออ แล้วก็มีคนมาต่อด้วยนะดูดายมานานแล้วประเทศถึงเป็นแบบนี้ไงอีกคนบอกทองไม่รู้ร้อน
อ่ะเอาเอา
อืมเยอะแยะมากมายนะถ้าไปอ่านก็ต้องบอกว่าสนั่นหวั่นไหวจริงๆนะคะกับภาพที่สะท้อนออกมา
ประเทศไทยนี่ก็แปลก
อืม
ไม่โวย-ไม่ได้...ไม่ด่า-ไม่แก้
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ถูก ประจาน สียับเยิน
ค่ะ
กรมการแพทย์ก็อ้อมแอมออกมาสั่งแก้ไขละ
ออกมาชี้แจงว่ามีการแก้ไขหนึ่ง สอง สามมีการจัดระเบียบใหม่อะไรอย่างไรนะคะ
ในการออกมาชี้แจงออกใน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 การออกมาแก้ไขของทางกระทรวงสาธารณสุขทางกรมการแพทย์นั้น
อืม ค่ะ
บรรยายเสียหยดย้อยเลย
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสามแต่มีข้อหนึ่ง
ดังนั้นดังนั้นเราสั่งให้แก้ไขไปแล้วดังต่อไปนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าคิดให้เร็วกว่านี้ก่อนได้ไหม
แต่มันมีข้อหนึ่งนะเขาบอกว่าสาเหตุฝนตกหลายจุดนะคะแล้วทำให้เกิดภาพแบบนี้อีกแก้ไขอันหนึ่งคืออะไรป่ะฝนหยุดขณะนี้ฝนหยุดตกแล้ว
เกี่ยวอะไรด้วย
ก็เลยดีขึ้นไง
ก็ในภาพ
ทำให้จราจรเบาบางไง
ก็ไม่ได้ ก็ในภาพมันไม่เห็นได้เกี่ยวกับฝนอะไรตรงไหน